ของเราหรือมาทำบุญของเราเป็นที่พึ่งทางจิต
ลงแล้วก็คือเอาเลยตาคนตาสับตาคนตาตาตาคนตาคนฟันกันมาดูเนี่ยแหลกล้านแล้ว
แหลกล้านเลยเรามาดูกันที่ว่าดูไม่ออกเลยมาถูกเรือคู่นี้หัวเสมอหัวเรือเสมอกันสมันเกินที่ว่าเดี๋ยวนี้เราหาเงินเราหาเงินไทยแรงแสงนี้เราหาเงินไทยแรงสีทองพัทยาตรงนี้สีที่ไทยแรงแสงมาไทยแรงแสงมาแสงสุดสองปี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 โอ้ ไม่ผลผมไม่ผลมาดูที่ว่าเราหาเงินนำมาเล็กน้อยเราหาเงินพอเงินสามคนนี้สีที่ไทยแรงแสงสีทองของเสียจนสองจะได้ไม่ได้ที่ได้หรือไม่
ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่เอา ของคุณจะไทยไทยที่ดีเอาใจจับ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  ไป เส้นไทย
ครับ
ฟันกันมาดูเนี่ยแหลกล้านแล้ว
แหลกล้านเลยมาดูกันที่ว่าดูไม่ออกเลยมาถูกเรือคู่นี้หัวเสมอหัวเรือเสมอกันสมันเกินที่ว่าเดี๋ยวนี้เราหาเงินเราหาเงินไทยแรงแสงนี้เราหาเงินไทยแรงสีทองพัทยาตรงนี้สีที่ไทยแรงแสงมาไทยแรงแสงมาแสงสุดสองปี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 
เอา เส้นไทย
ต่อไปรอบสองคู่สุดท้ายนะครับรอบสองคู่สุดท้าย เทศบาลคลองโยง เทศบาลคลองโยง กับสารกลางเอ สารกลางเออยู่แดงครับรอบนี้
ครับ เที่ยวนี้ครับ
แดงแดง
เทศบาลตำบลสารกลางบีออก
มาเลยจ้า กระจุยกระจายเลยกระจุยกระจายระเบิดอาจารย์สองรู้ว่ารู้ว่าเราน้ำเราน้ำเราน้ำเที่ยวแรกเรือมาแล้วเที่ยวในนามของเทศบาลตำบลสารกลางปีเอาเลยเที่ยวนี่จะปราบจะปราบรอดกับใจจะกับใจจะกับใจฟันฟันมาเกิดได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างมีต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างนี้ไอ้น้ำกระจายกระจาย
กระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระจายเรามาดูที่ว่าลงน้ำตำบลไผ่ทีพาย มา
ร้อย